สวัสดีค่ะ พบกับเจี๊ยบ Good Vibe Channel นะคะ วันนี้เจี๊ยบมาเที่ยววัดนะคะ เดี๋ยวค่อยพาเพื่อนๆไปดูว่าไปวัดไหนกันนะคะ
วัดแรกที่เรามาก็คือวัดนางพญานะคะ ก็เป็นวัดในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ซึ่งสันนิษฐานกันว่าผู้สร้างนะคะก็คือพระวิสุทธิกษัตริย์นะคะ พระมเหสีของพระมหาธรรมราชา เป็นผู้สร้างนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ นะคะ ที่สักครู่นี้ค่ะเจี๊ยบได้บอกเพื่อนๆแล้วว่าเจี๊ยบจะพามาเที่ยววัดใช่ไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ แล้วก็วัดแรกที่เรามานั้นก็คือวัดสมเด็จนางพญานะคะ ก็คือวัดวัดนางพญาค่ะ จะมีสมเด็จนางพญาเนี่ยเป็นจุดที่ทุกคนจะเข้ามากราบสักการะขอพรนะคะ ในอุโบสถนะคะ แล้วก็มีจุดที่องค์พระมหากษัตริย์ห้าพระมหากษัตริย์ที่มีความสำคัญกับประเทศไทยเรานะคะ ก็คือพระนเรศวร พระสุพรรณกัลยานะคะ แล้วก็พระเอกาทศรถรวมถึงพระองค์อื่นๆที่เป็นทั้งพ่อและแม่ของท่านนะคะ ซึ่งอยู่ณที่แห่งนี้ ตอนนี้เจี๊ยบก็อยู่ที่พระพาหทัยนเรศวรห้าพระองค์นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบริเวณด้านในให้ดูนะคะ แล้วก็ด้านหลังที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นที่สักการะของพระมหาทะเลเถนคันฉ่องนะคะ ซึ่งเป็นพระที่พระนเรศวรท่านให้ความเคารพนับถือบูชานะคะ ถ้าใครจำได้ที่ถ้าได้ดูพระนเรศวรนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีอีกวัดที่สองที่จะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าไปวัดไหนนะคะ
ข้างในวิหารแห่งนี้ก็มีห้าพระมหากษัตริย์นะคะ ก็คือได้แก่พระมหาธรรมราชาและพระวิสุทธิกษัตริย์ ซึ่งเป็นพระบิดามารดาของพระสุพรรณกัลยา พระนเรศวร แล้วก็พระเอกาทศรถนะคะ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความสำคัญในเมืองพิษณุโลกสองแควและประเทศไทยค่ะ จุดสุดท้ายของวัดนี้ก็คือเป็นที่สักการะพระมหาเถรคันฉ่องนะคะมาวัดที่สองกันนะคะ ก็คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ หรือเรียกกันว่าวัดใหญ่นะคะ ซึ่งมีพระพุทธชินราชประดิษฐานอยู่นะคะ ซึ่งใครที่มาเที่ยวเมืองพิษณุโลกเนี่ยจะต้องเข้ามาสักการะองค์พระพุทธชินราชนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะตัวเจี๊ยบเองเนี่ยถ้าได้มาก็จะมีโอกาสได้มาสักการะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบริเวณทางออก ที่จะออกไปจากการสักการะเสร็จ ซึ่งเขาจัดทางเข้าทางออกเนี่ยคนละทาง แล้วก็มีมาตรการ ป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นอย่างดี อันนี้ก็คือเป็นบริเวณภายนอกของวัดโดยรอบนะคะ ซึ่งสวยสดงดงามมากเลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะกับการที่มาชมเที่ยวแล้วก็สักการะที่วัดนางพญาวัดแรกนะคะ แล้วก็วัดที่สองก็คือวัดพระศรีมหาธาตุนะคะ อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาที่เมืองพิษณุโลกก็สามารถมาสักการะพระพุทธชินราชและพระสมเด็จนางพญานะคะ ที่มีชื่อเสียงที่อำเภอเมืองแห่งนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกที่เพื่อนๆจะมาเที่ยวที่เมืองพิษณุโลกก็มาเที่ยวได้เลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ